เหนื่อยตั้งแต่ขึ้นเลย
ทางขึ้นนะครับห้าร้อยเมตร
ไม่ได้ยินเสียงคนข้างบนเลย
มีให้เลือกครับมีให้เลือก
ชันน้อยเดินตรงไป เราจะตรงไปชันน้อยหรือชันมาก
เออ
ชันน้อย
ชันน้อยเลยลงเดินแล้วข่าวไป
ครับอันนี้คือชันมากนะครับอันนี้
อันนี้ชันมาก
ชันมาก
เราไม่ไปเพราะมันเหนื่อย
เราไปชันน้อย มีจอบนะเอาเปล่า
<laughs> เฮ้ยอันนี้เป็นไอ้นี่โบราณเนาะ
มีขายโอ้เนี่ย
ไม่เอาอะไม่รอดอะดิ
ไม้ไม่ต้องซื้อเลยครับ ไม้ข้างทางฮะ
เก็บมาจากข้างทาง
นี่เต็มเลย
ยืมยืมเดี๋ยวเราขาลงเราก็ลงไปด้วย
โห มันอ้อมนี้นี่หว่า นี่คือทางนี้ ไกลกว่าเดิมนิดหน่อยฮะ เดินง่ายครับเดินง่าย นี่คือตัดขึ้นไปข้างบนนะ
ทันดิ
อันนี้คือทางสบาย อันนี้คือทางตรง ขึ้นไปเลย ทางตรงเดินเดินยากกว่าแต่สั้นกว่า ถึงแล้ว นี่ไง มีแคมปิ้งด้วย พักก่อนเลย เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ เหนื่อย คนเพียบเลยนะครับทริปนี้ผม เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านหน้านะฮะ ยังไม่ได้เดินไปเลย ด้านบนเหมือนจะมีคนดูแลนะครับน่าจะเป็นชาวบ้าน มาถางหญ้านะฮะ ให้เรียบร้อยแบบเรียบร้อยมาก นี่ก็น่าขึ้นว่ะ อันตรายฮะไม่ดีกว่า ทางเข้ามาด้านหน้านะครับ จะเป็นทางรถวิ่งทางเดียวนะครับ เวลาเข้าออกต้องระวังนะฮะเพราะมันแคบมากคือพอดีรถเลยนะครับ แล้วก็มาจอดตรงนี้นะฮะ ก่อนเข้าไปด้านในนะครับ มาจอดรถตรงนี้นะจอดจอดรถฟรีนะฮะจอดรถฟรีนะครับ ภูซับเหล็กนะครับ ก็มี ลูกชิ้นนะครับน้ำอัดลม ก็นี้นะฮะ one day trip เจอใหม่คลิปหน้าฮะไว้ไปไหนกันต่อ โอเคบ๊ายบายปุ๋ยบ๊ายบายหน่อย